อะไรกันนะ
อะไรวะ
อะไรนะ
อุ้ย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 อย่าชน อุ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชน
เย้ย เฮ้ยไหว้พระไหว้พ่อก่อนไหว้ครูก่อน
โอ้ยเหี้ยบัฟบัฟกันยับยับ ไอ้เหี้ยดอย อันนี้ดอยสุเทพยิงไปเนี่ย
วัยรุ่นคันจูทะลุดอยสุเทพ
อยากเชื่อ ใจเย็นๆพี่
เกียร์เอ็นไหมเนี่ย
ขึ้นดอยแบบบัตเทิลรอยัล
เกียร์เอ็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยจะห้าทุ่มแล้วไอ้สัส
โอ้ยไปไปไป โอ้ยโอ้ยแขนผมโอ้ยไอ้เหี้ยผมอะไรตีแม่งโคตรเจ็บเลย
เอากลับพิษ
กลับพิษเลย
ก่อนกูช่วยแล้ว
ลอย
ซายไปซายโอ้แต่ว่าเทคอะไรอะไร
ดูรอยดิล้อหลุดเลยเหี้ย
โคตรมันอ่ะไอ้เล่นเล่นแบบนี้ทีหัวเราะไม่หยุดเลย
ผมผมเข้าใจ feel พี่กีนแล้วแหละไอ้เนี่ยเวลาผมอะไรตีแม่งเป็นยังไง
ไอ้เหี้ย
ไป
ไปไปได้อยู่
ตามมาทำเหี้ยอะไร
ได้อยู่
ไอ้สัส
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยอุ้ยอย่าชนอย่าชนพวงมาลัยมันตีไอ้เหี้ย
ว่าเล่นแบบนี้ไม่เล่นแบบนี้ติดที่แบบ
อีออกเลยสัตว์เนี่ย
ไม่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 แป๊บนึงกูกูเหนื่อยหัวเราะไอ้เหี้ย
เอายังได้อีกเหรอ
โอ้โหระดับนี้พี่ตี
ทางตรงแล้วตัดมัน
ไม่ต้องตัดพี่ไม่ต้องตัดโอ้
สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยตัด ตัด ตัดกันเองเลย
ติดโอกลับพิษเลยกู
เยี่ยพี่บุ๊กเยี่ย ไม่บอกเรา กูตายเลยพี่จะถึงอยู่แล้ว
ใครใครกลับพิษมาด้วย ดีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับกลับพี่กันหมดแล้วเหรอ
อยาก
กูตายโค้งโค้งเดียวกันกับมึงอะ
โอ้เดียวแม่งตายห้าครับ
ไอ้กูอยากเห็นบูเบอร์
เฮ้ยดิปแพทเทิร์นเหรอดิปแพทเทิร์นเหรอเมื่อกี้
พี่ตีใกล้ใกล้ใกล้ถึงข้างบนยังพี่
ว่าโค้งนี้ต้องเป็นคนท้ายไอ้สองกันหลัง กูจอดดู
ตรงไหนวะจอดพักรถ
โอ้
กูว่าแล้วพี่
ไปพี่ตี
ไม่ปวดท้องปวดท้องบ้างเหรอไอ้
เอาอีกแล้วมึง
เราไม่เบรกเหรอ
เฮ้ยใครอะข้างหน้าผมพี่เจเหรอ
ใช่น่าจะใช่
เรียบร้อยพี่บุ๊กไปนะ
นี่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 โค้งนี่โค้งนี่โค้งนี่เขาเอาเว้ยโค้งนี่เขาเอากันอยู่
ทำอะไรกันนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเกม เกมเหรอ ไม่สองมันเหรอพี่ฮัลโหล
เดี๋ยวคนมาโดน
ใครเขาซ้อมกันใครเขาซ้อมกัน
ผมพักรถ
เหมือนเหมือนที่โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โดนเขาอยู่แล้วแม่โอ้ย
เอาคนตายแล้ว
อยู่ ไม่พอ
ใครตายอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่คือผู้รอดชีวิต นี่คือผู้รอดชีวิตทั้งหมด
นี่คือผู้รอดชีวิต
โอ้ย
นี่คือผู้รอดชีวิต
ตอบนี้ก็เจ
หมายเลขศูนย์สี่
ใครใครไม่รู้
หมายเลขสี่ห้าหมายเลขศูนย์หกสี่หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เขา
โอ้ยเหี้ยเมาหัว
ที่ขับได้เกียร์เดียวอ่ะขาลงอ่ะไม่กล้า
ไอ้โค้งเหี้ยนี่กูทำอย่างนี้สัตว์นี่นะ
โอ้
เดือดใจวู
เบาเบา แหกปากกัน แหกปากผมเล่นอยู่กลางแจ้งอ่ะ ที่อยู่ร้านเกมนี่เป็นเจ้าของร้านไล่ออกอย่างนี้แล้ว
เหี้ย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 ยังไม่ถึงไหนเลยพี่สัตว์อย่าพึ่งนะ ระวังนะข้างหลังนะ ยังไม่อยากตายแค่กูถึงครึ่งทางก่อน
เดี๋ยวรีบรีบขอกูจะห้าทุ่มแล้วไอ้สัตว์กูจะรีบวิ่งอาบน้
ขับแบบในเกมนะ ขอก่อนล่วงหน้าเลย
ไอ้เหี้ย น่าน่าจะมีคนเข้าโรงพยาบาลแล้วขับแบบนี้
ำไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะน่าจะได้เสียค่าปรับค่ารถไอ้เหี้ยพัง
เออก็ต้องมีต้องมีแบบเฮ้ยต้องไปขอ
ไอ้เหี้ยนี่
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าต้องไปแล้วพี่
เบรก
พี่